ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมเพื่อนบ้านอย่าง HoK กันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาให้ดูสุดยอด combo สุดเกรียนนะครับของ Allain นะครับที่ กำลังจะใช้ได้ใน RoV
Stop, or you're going to get hurt.
ปึ๊บ แล้วก็ ulti ดีอีกรอบนึงครับผมนี่ไง ถ้ามันตีเร็วเท่า RoV มันจะโกงไปนะไปเพื่อน ปึ๊บ รีต่อ ไม่ตาย ไป แล้วก็ไปต่อ โบะ มาดิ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  โบะแล้วไม่ สวัสดีครับเป็นต้อนรับเข้าสู่ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมเพื่อนบ้านอย่าง HoK กันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาให้ดูสุดยอด combo สุดเกรียนนะครับของ Allain นะครับที่ กำลังจะใช้ได้ใน RoV นะครับเพราะว่าตัวละครตัวใหม่เนี่ยกำลังจะเข้ามาเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาตอนไหนเนาะแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพราะว่ามี teaser ออกมาแล้วนะครับตั้งแต่ตอนแข่งตอนนู้นแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับผม
Pigeons like me because the growling from my stomach makes me sound like one of them.
ก็ Allain ใน HoK ถูก nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเก่งเกินนะครับผมก็เลยโดน nerf นะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้ว่า nerf ไหมเขาใช้คำว่า adjust นะครับก็อาจจะเป็นการปรับเฉยๆเนาะ stat ก็จะเหลือแค่3 stat นะครับอย่างที่เห็นนะ ก็ Allain ใน HoK เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกับ Allain ใน RoV ระดับหนึ่งเลยนะครับเรื่องเอาง่ายๆอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องการโจมตีปกติเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันช้าเนาะแต่พอเรามีไอเทม Attack Speed เนี่ยมันก็จะทำให้มีผลกับการโจมตีของ Allain ด้วยนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยมันไม่ได้แค่ slow 99% อย่างที่ RoV มีนะครับมันสามารถ ที่จะเพิ่ม
Please take this seriously.
ความเร็วการเคลื่อนที่เราได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ skill 2โดนเนี่ยมันก็จะตีเร็วขึ้นด้วยนะครับผม นี่ตัวใหม่นะครับที่
Why are you running?
จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนาะเป็นตัว support ที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมา combo กับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผม ก็วงมันเนี่ยเด้งเลือดเราได้ด้วยนะนี่แล้วมันก็จะกระโดดเข้ามาฮิวเลือดเราได้นะนี่เห็นไหม คือถือว่า
I have to take on a lot of jobs.
เป็นเฮเลนได้ตัว หนึ่งนะครับแต่ว่า
Only then will I no longer need to go on an empty stomach.
มันไม่ได้ฮิวเวอร์เท่าเฮเลนนะครับแต่มัน heal mana ด้วยนะครับผม แต่ไฮไลท์เราไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับไฮไลท์อยู่ที่ ulti ของเขานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องหาเวล4ก่อนนะ ที่เราเจอเป็นโตโร่ offlane นะครับเพื่อนๆก็อาจจะงงว่าเฮ้ยมันเอาโตโร่มา offlane ทำไม ตัวที่เราไม่ได้เห็นใน RoV ว่าแบบ offlane มีแล้วมีบทบาทในเกมนี้จะมีบทบาทขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นโตโร่มอทอสอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะค่อนข้างที่จะ ยืนเลนแข็งมาก
I don't want to fill my limited memories with hatred.
ตัวทื่อๆใน RoV เนี่ยมันจะเอามาเล่นใน offlane กันได้ดีนะครับเพราะว่าแบบมันยืนเลนค่อนข้างแข็งเนาะ
Meteor die!
โบ๊ะ
An enemy has been slain.
ไม่ตาย ถ้าเซียนใช้ไม่ได้ผลนะฮะ จะ flicker
An enemy has been slain.
ล็อกขา ไป เราต้องรอให้ ตัวใหม่หรือโดเรียเนี่ยน่าจะโดเรียเนาะเวล4ก่อนนะครับ
Enemy has been slain.
แล้วเราจะสามารถที่จะทำ combo นี้ได้นะ นี่เวล4ละ
Meteor kill! My name
Killing spree.
is perhaps Allain.
แต่ยังไงผมก็ยังชอบการ Starburst Stream ใน HOK มากนะ มันหนักหน่วงมากเลยนะครับ มันแบบดูได้ฟันแบบปัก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 ปั๊วเนี่ยเห็นนะ แต่เรื่อง damage เนี่ยแบบว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยใน ROV ตัวเลขมันจะดูเวอร์เวอร์กว่านะครับ แต่อันนี้บวกได้เพื่อนไป
Stop, or you're going to get hurt.
บึ๊บ
Your team
แล้วก็ ulti ดีอีกรอบนึงครับผม นี่ไง คือ ulti ของโดเรียเนี่ยมันจะสามารถที่จะ reset ท่า ultimate ของเพื่อนได้นะครับ คือตัวโดเรียเนี่ยจะต้องไปลิงก์เพื่อนก่อนว่าจะลิงก์ใครนะครับ ซึ่ง Allain ของผมเนี่ยสามารถที่จะ ulti ได้ 2 รอบนะ คือไม่ว่าจะ cooldown เท่าไหร่นะครับ โดเรีย โยน skill มา
I'll take it.
ปุ๊บ
I promise not to mess up this time.
cooldown ผม จะถูก reset ทันทีแล้วใช้ได้อีกรอบนะครับ ซึ่ง Allain เนี่ย ulti มัน cooldown นานอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยต้นเกมก็ประมาณ 30-40 วิเนาะ พอถูก reset อีกรอบเนี่ยก็คือใช้ได้อีกรอบหนึ่งก็คือค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับ ใน fight เนาะ
It's almost over.
ซึ่งมันไม่ได้ combo กับ Allain ได้แค่อย่างเดียวนะ มัน combo กับตัวละครอะไรก็ได้นะ ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับผมเนี่ยไปเห็นมาใน feed ของผมนะในแอปดำเนาะว่าแบบมันมีคนใช้ combo Allain กับโดเรียนะ ก็เลยลองมาเล่นดูว่าเอ้ยมันจริงเหรอวะมันรี ulti ได้ด้วยเหรอ ซึ่งมันจริงครับผมมันรี ulti ได้ ซึ่ง ทำให้ Allain เนี่ยไม่ต้องทำ
Please take this seriously.
bug ulti 2รอบแล้วนะครับ นี่ เพราะว่าผมเห็นคนส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบพี่ครับทำ bug ulti 2รอบยังไง ไม่ต้องทำครับ bug อะเพราะมันเป็น bug เนาะ อันนี้ไม่ต้อง bug เราใช้ ulti ได้2รอบนะครับผมรอตัวมันเข้านะ
My name is perhaps Allain.
Double kill.
Why are you running?
มา Attack speed มาละ
I'm here to take you in.
เวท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 
Please stay put.
แต่หลายคนก็อาจจะดูไม่ค่อยชอบเรื่องการตีของ Allain ใน HOK เนาะมันดูหน่วงๆใช่ไหมล่ะผมเข้าใจอยู่แต่ต้องรอ
My name
late นิดนึงนะครับ
is perhaps Allain.
เพราะถ้ามันตีเร็วเท่า RoV มันจะโกงไปนะไปเพื่อน ปุ๊บ รีต่อ
Why are you running?
Towers first.
ไม่ตาย
Destroyed a turret.
เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะพอมันมี ulti ได้2รอบเนี่ยคือบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับแต่ว่า ulti ของ Allain ใน HOK มันโดน nerf ไปนะครับเรื่องของการได้เกาะแล้วก็เรื่องของการจ่าย damage นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันเก่งเกินนะครับมันก็เลย <laughs> โดน nerf นะครับผม เหมือนกับเกาะจำนวนตัว มันลดลงมั้ง
I don't want to fill my limited memories with hatred.
เท่าที่ผมอ่านคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันใช่ไหมนะฮะ เพราะผมแบบว่าแค่ดูคร่าวๆเฉยๆนะ แต่ที่รู้คือมันถูก nerf นะ
Rampage.
Meteor kill!
Your team has destroyed a turret.
The guild always gives me difficult jobs that don't pay a lot.
นี่ตัวนี้ก็ถูกเข้ามาเหมือนกันนะใน RoV ตัวพรองอ่ะ นี่ปลาหมึกครับ ต่อ
An enemy has been slain.
อันติเราไม่รีนะ
Pigeons like me because the growling from my stomach makes me sound like one of them.
อยากเรียนอันติอะ เพื่อน <laughs>
Legendary. Double kill. Killing spree.
มีบ้างครับ
Ace.
เซตก่อนก็ได้นะ
I don't want to fill my limited memories with hatred.
Rampage.
ก็ไอตัวพองเนี่ยมันเป็นตัวที่ ค่อนข้างพิ้วตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็ถ้าเข้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ย Allain ก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน feel แบบหยานนะครับ แต่ว่ามันเดาทิศได้ง่ายกว่าหยานนิดนึง
My name is perhaps Allain.
แต่ฟอร์เรนก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันครับ <laughs> ไม่ต้องห่วง
Shut down.
แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าตัวไหนจะเข้ามาก่อนนะ น้องเงือกหรือน้องพรองนะฮะ
Please take this seriously.
ไป
An enemy has been slain.
แล้วก็ไปต่อ โบะ มาดิ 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 โบะแล้วไม่ นึกว่าจะไม่ ตาย
Please take this seriously.
แต่เราอาจจะตาย อันนี้โจ๊กเกอร์นะครับ ที่เห็นถือธนูเนี่ย จริงๆตัวมันก็คล้ายๆ RoV แหละครับ แต่ว่าแค่แบบมันอยู่ในรูปร่างที่เป็นแปลกตาไปนิดนึง อันตีไปแล้ว
Legendary.
It's almost over.
An enemy has been slain. Double kill.
อ้าวตายหมดแล้ว ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เพื่อนๆว่ามันโกงไหมครับสำหรับการที่ Allain เนี่ยมัน ulti ได้2รอบนะครับ หรือเพื่อนๆเนี่ยคิดว่ามันมีตัวละครตัวอื่นที่ใช้ ulti ได้คุ้มกว่านี้นะครับ อย่างที่ผมเห็นเนี่ยคร่าวๆก็คือมันจะมีบีแจนนะที่ขี่รถไปแล้วปุ๊บชนปุ๊บใช่ไหมแล้วก็รี ulti ขี่รถใหม่นะครับ ก็คือก็อันนั้น ก็โกงเหมือนกันนะ
Windchaser Bay has plenty of free lodging.
แต่ สำหรับผมเนี่ยบอกเลยว่า Allain ก็เป็นตัวหนึ่งที่
It's a haven under the bridge.
ค่อนข้างโกงนะ คิดสภาพว่า fight late game แล้วแบบว่า Allain มันแบบ ulti ได้2รอบในวง fight หนึ่งเนี่ยโอ้โห ว้าวุ่นอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้น่าจะไม่นานมากเพราะว่ามารีวิวให้ดูถึง combo ที่กำลังจะมีในอนาคตนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครมันจะถูกปรับจุก nerf ยังไงก็ ให้ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวใหม่เนี่ย มันเอาไป combo ได้ค่อนข้างเยอะและตัวละครอย่าง Allain เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไป combo กับมันได้นะ ครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมเจอกันฮะ
Glad I didn't mess that up.